สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ยังคงพามาดูเจ้าปีศาจกับงานหลวงครับ โอ้โห ลงมาลุยบ่อลูกนี้นะฮะ ด้านหน้าแล้ว สงสัยลงแต่เมื่อวานแหละ เมื่อวานไม่ได้ค่อยเมื่อวานไม่ค่อยได้เข้ามาฮะ ธรรมดานี่จะทำอยู่ตรงนู้นนะ วันนี้มาเอาอยู่ตรงนี้แล้ว ขี้โคลนนี่ก็ยังหนาเหมือนเดิม เละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิม อ่ะ ทางด้านบนก็เจ้าส้มเช้งครับ ขับโดยเจ้าไก่โอฟาง ทอยขี้โคลนครับ ทอยขี้โคลน เอาไปใส่ด้านข้างฮะ นี่อยากขยับมาหาอีกแล้วอยากมาขยับมาหาอีกแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามาใกล้หรอก อ่ะ เจ้าส้มเช้งเราก็ทอยขี้โคลนนะ เอาไว้ด้านข้างครับฝั่งนู้น ทำไม มีปลาบ้างหรือเปล่า หรือว่าหาจนหมดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวให้ดูสภาพบ่อก่อน มาลุยฝั่งนี้ โอ้ ปิดทางน้ำเข้าแล้ว ธรรมดามันจะมีน้ำเข้าอยู่ตรงนี้นะ นี่ หัวหน้าจร๊ยเอาดินไปปิดไว้แล้ว อืม แล้ววันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ ถึงได้ขับประตูอ่ะ เอ้ย เปิดประตูขับ เปิดประตูขับเลยนะ วันนี้ หรือว่าแอร์ไม่เย็น หรืออยากได้บรรยากาศข้างนอก เลยเปิดประตูขับวันนี้ แต่ต้องขับเบาๆนะ อย่าขี้โคลนกระเด็นเข้าไปในตัวเก๋งนะ <laughs> โอ้โห เละตุ่มเป๊ะเลย อ่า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  อยาอยานะ อยานะ อยานะ โอ้โห ขนาดนิดเดียวยังกระเด็นเลย <laughs> อ่ะ ไก่จะหมดแล้วแหละขี้โคลนนะ ผมมองดูแล้วฝั่งนี้น่าจะทำง่ายกว่าฝั่งนู้นอีกนะ นี่ มองดูแล้ว ฝั่งนู้นนะว่ายากอยู่ แต่ฝั่งนี้ยังพอง่ายกว่าฮะ ขี้โคลนไม่หนาเท่ากับฝั่งนู้นฮะ ดูสภาพบ่อก่อน โอ้โห เละตุ่มเป๊ะเลยนะจับโยนโคลนไปทางนู้น และเศษไม้นี่ล่ะ ก็คงจะเอาไปไว้ฝั่งนู้นเหมือนกันแล้วมั้ง เออเอออย่าเขย่าอย่าเขย่าอย่ากระเด็น ไม่กล้าถ้าผมถ้าเถ้าแก่ไม่มานะผมว่าผมโดนบอมใหญ่แล้วบอมลูกใหญ่แล้วนี่ เถ้าแก่มาฟรีเครื่องอยู่ตรงนี้ครับมาดู ดูลูกน้องทำงาน หัวหน้าก็เลยแกล้งอยู่แต่ไม่กล้าแกล้งเต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าผมอยู่ข้างๆรถปิกอัพเถ้าแก่ไงถ้าบอมมาทางด้านผมก็รถก็เปื้อนแหละ ยิ้ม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  เดี๋ยวต้องถามแกอีกทีนะหัวหน้าจร๊ยบอกว่าจะขอลาพักผ่อนสองวันวันที่สิบแปด สิบเก้า เดี๋ยวต้องถามแกว่าหยุดจริงหรือเปล่าพรุ่งนี้มาทำงานหรือเปล่า นะผมว่าขี้โคลนมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ฝั่งนี้แต่ธรรมดาแหละอยู่ขอบขอบนี่ โดยมากจะมีขี้โคลนหนาขอบขอบนี่ อ๋อเขาตักไม่ทันผมว่างั้นเถอะ เออยิ้มมาทางนี้มาถึงว่าเจ้าส้มเช้งตักขี้โคลนขึ้น เน่เน่วอและเล่นวอและ เออโอ้มาปุ๊บเดี๋ยวโดนหักค่าแรง แกเป็นคนไล่ขี้โคลนให้เจ้าส้มเช้งตักไง เจ้าส้มเช้งตักไม่ทันก็เลยพูดใส่วอไปเลยว่า ทำเร่งๆหน่อยอย่าหักค่าแรงนะวะนะ เถ้าแก่ก็ยืนคุมด้วย อ่ะไกลแล้วนะครับไกลไปเรื่อยๆแล้ว งานหลวงบ่อที่สองของหัวหน้าจร๊ย เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วพอมาละเลงตรงนี้น้ำนี่เปิดใส่ไปบ่อนู้นนะใส่ไปตรงนู้นครับไอ้ที่ทำแล้ว ตะเข็บตะเข็บนี่หายหมด ไอ้ที่กั้นน้ำไว้หายหมดไม่มีเหลือ ปลามีหลงเหลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลงมาบ่อนี้น่าจะมีนะ แต่ปลานี้คงยังไม่ถึงผมหรอกคงน่าจะหมดแล้ว โอ้โห ขี้โคลนนี่ไหลเข้าไป สบายเลยกั้นน้ำไว้ หรือว่าขังน้ำไว้ก็ไม่รู้ จะกั้นน้ำหรือว่าจะขังน้ำไม่ให้ระบายออกก็ไม่รู้ โอ้ เหลวได้ใจจริงๆเอาไปทำอะไรอะโอ้ยหาแคะบุงกีหน่อยดินติดเต็ม ขอให้ได้พักมั่งเถอะ <laughs> ตักไม่ได้หยุดเลย นี่ปากบ่อนะครับนี่ ไม้ตรงนี้ที่พ่นสีนี่คือปากบ่อครับปากบ่อทางด้านนี้เล็งไปฮะ แล้วก็เล็งทางด้านนี้เอา โอ้โหต้นนี้ ไม่โดหรือไง แต่กิ่งมันยื่นไปในบ่อนี่ต้นนี้ ตรงพอดีเลย ปากบ่อตรงกับต้นนี้พอดีเลย สงสัยจะเร่งจะเร่งติดธุระจะไปธุระ เลยเอาขี้โคลนออกให้หมดก่อนเพื่อเจ้าไก่อบฟางอยู่คนเดียวจะได้ทำได้ โอ้โอ้โอ้ว่าแล้วไม่น่ามาฝั่งนี้เลย อยู่ฝั่งเถ้าแก่ก็ดีหรอก <laughs> เราอุตส่าห์จะหาหลายๆมุมได้ให้ดูครับไม่ได้ครับต้องกลับมาที่เดิมเดี๋ยวโดน ผมว่าแล้วว่าทำไมถึงเปิดประตูครับแอร์เสีย หน้าคอม น่าจะคัดไหมหรือเปล่า หัวหน้าโจ้ยว่านี่เลยเปิดประตูขับ แอร์เสีย พรุ่งนี้ไม่อยู่นะฮะหัวหน้าบอกว่าไม่อยู่ขอไปพักผ่อนสองวัน เดี๋ยวค่อยกลับมาลุยงานหลวงต่อ ผมก็เลยถามว่าเมื่อวานได้ปลาเยอะไหมบอกโอ้โหเฮียไม่มา ปลานิลตัวเท่าฝ่ามือ ได้กันทั่วหน้าฮะปลาวัด จะไม่ให้ตัวใหญ่ได้ไงเนาะอยู่วัดหลวงพ่อให้ข้าวเป็นประจำ มันก็ต้องตัวใหญ่แหละ เมื่อวานเสียดายมาไม่ทัน ติดธุระด้วยแหละก็เลยไม่ได้มาดูหัวหน้าจร๊ยจับปลา บอกว่าได้กันไปทั่วหน้าตัวเท่าฝ่ามือปลานิลว่างั้น นี่มาละเลงขี้โคลนให้อย่างนี้ก็สบายแล้ว เจ้าไก่เอาฟางอยู่คนเดียวก็ทำงานได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แข็งอยู่แข็งอยู่ดู ดูเดินมาตรงนี้แหละ ยอมจริงๆ ตัวเดินนี่ยังแข็งอยู่เลยยังแรงอยู่เลยฮะ อย่าหลบก่อนอย่าหลบก่อน นี่นี่ตรงอื่นเขามีให้เกียร์ไม่เกียร์นะ นี่กดดูครับกดดูนี่กดดู ตรงอื่นมีให้เกียร์ไปทิ้งไม่เกียร์มาเกียร์ใส่หน้าผมอยู่แหละ คนชอบแกล้งแบบนี้แหละ โอ้โหตรงนี้ ขี้โคลนยังหนาเลย จะเดินไปไหนต่อเนี่ย โอ้ จะทำทางขึ้นตรงนี้หรือไง โอ้โอ้ โอ้ จะเดินขึ้นไหวไหม ชักเริ่มเดินไม่ค่อยไปนะฮะ ต้องหมุนแท็กหน่อย มันหนืด โอ้โห ขี้โคลนกระเด็นเลย อ่ะ ไปลุยงานต่อฮะ เดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ